คนต่อไป
ถ้า Google เป็นคน
สวัสดีครับ
วันนี้คือวันพรุ่งนี้ของนิวซีแลนด์ใช่ไหม
ใช่
ฟุตที่ยุโรปเท่ากันป่ะ
ฮะ
นิ้วที่ยุโรปเท่ากัน จีเมล ดอท คอม
โอ้ย
รูก้น
ไปหมดแล้วสมองสมอง
รูก้นใหญ่ๆน่าเกลียดเปื้อนอึ
พ่อแม่ไปอยู่บ้านใช่ไหม อย่างนี้ชัวร์เลยไม่อยู่บ้านแน่
มิสซิสซิปปี้
หมายถึงมิสซิสซิปปีงั้นเหรอ เฮ้ยฉันไม่ใช่เด็กนะ
ในฐานหลานผม
เพลงที่ร้องว่าเมียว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 
มหาลัยสตรี เออไม่สิมหาลัยสาวๆมหาลัย โอ้ ตาย เตรียมโชคแล้ว
โอ้จริงอ่ะ
แพทริกแคสเซิล แพทแคสเซิล แพทแคสเซิลตลก
มูลค่าทางการตลาดของบิตคอยน์ ปริมาณกัญชาที่ถูกกฎหมายในนิวยอร์ก
แพทริกแคสเซิลนักเขียนตลกวิทยาลัยขำขัน
จะถามนี้ทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
อะไรคือเส้นพรามเมริเดียน
ก็แม่น่ารัก
ไม่น่ารัก
แม่น่ารัก
เม่นใช่ไหม
แม่น่ารัก
ฮาโรแมสโท
เออ
ฮาโรแมสโทคนที่หนักหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์
โอเค
ฮาโรแมสโทสหนักหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์อายุยี่สิบบอกไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย
ดาวน์โหลดไฟร์ฟ็อกซ์
จะลอง Google Chrome ไหม
ไททานิกวาดรูป
อืม
ไททานิกวาดรูปหนัง เอาไททานิกหนังฉากวาดรูป เอางี้เลยเคทวินสเลตหนุ่มล้มอ่ะ โชคยกสอง จาก เฟซบุ๊ก ดอท คอม ในฐานหลานผม
ไม่รู้จัก
ขายตรงรวยจริงป่ะ
ฟรีแฮมสเตอร์ ยกเลิกบิตคอยน์
มือระเบิดบอสตัน
เหตุการณ์สะเทือนขวัญนะ
น่ารัก
โหยตายเถอะ
ทำไมระยะต้องมา
มาอีกแล้ว
ครีมใส่ชีสเหรอ
เดี๋ยวนี้ยังอยากรู้เรื่องเหรอ
เม็ดอะโวคาโดทำไมต้องใหญ่
โอเคอย่าพูดห้วนๆจะได้ไหมมันเป็นแปลก
จะบอกที่บ้านยังไงว่าท้อง
ตายแล้ว
แต่รู้ได้ไงว่า
เธอตั้งท้อง
หรือขึ้นจะได้ฟ้า
ร้านมือถือในซีแอตเทิล
เรียนเอสเอ็มต้องสนใจผม
เปิ้ลโดยโดสะกดยังไง จากแผนที่ Google Map ตรงนี้เลยครับ
รอ
ช่วย
ฉันไม่หยุด
โอ้ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับเข้ามาเลยเออคือพอดีวันนี้เออแหกแหกครับแบบนี้ก็เรียกแหก เทครับ
ทำไมสดเหม็นล่ะ
ว่าสำคัญขนาดนี้แต่ดันมาถามเรื่องทำไมตดเหม็นเนี่ยนะฮะ
เที่ยวบินไปวอชิงตัน
เอาเงินทั้งหมดไปหมดตัวกับเปิ้ลเหลยดู
เอาละนะวัน ค้นหาวิธีการโดยไม่โดนยำจากกระสุน
เที่ยวบินไปรัฐวอชิงตัน
แล้วคุณจะเสียใจ
F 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 F
นี่ปุ่มค้างใช่ไหมเนี่ยฮะ
F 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 เออทำไมซ่อนเส้นลองที่จุดมันส้มผักขึ้น แกเข้าใจผิดแล้วไอ้ง่า
เดี๋ยวรู้เลย
นี่
วันกราวฮอกหรือวันเกาหอก วันกราวฮอก
Yes ร้านตัดผมที่รับโกนหัวอยู่ไหน
อย่างงอก
ภาพสยองสยองนะคะ
เออ
โอ้ขอโทษค่ะภาพสนุกสนานค่ะ
อ๋อ เออโอเค เฮ้ยพวกขอทำงานหน่อยจะได้ไหม
ทำไปเด้อ
ฟ้องร้องเพราะชนกระจกได้ไหม
ยังให้รวมมามันมันเสีย
ทำไมตดฉันเหม็นจังอะ
หนวด
เออเออเจอโกนหนวดใช่ไหม
ลูกม้วนหนวดดึงดือ
ตื่นเต้นมาก
เปิดให้บริการแล้วนะครับในนี้สบายมากเลยครับเชิญเลยครับ เอานะเดี๋ยวก็มาคิดในแง่ดีลูก